สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับ YouTube Channel ผมฟลุกทริปบันหนองสานะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันครับคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของตลาดซื้อขายมีเรื่องอัปเดตรายวันครับต้องบอกว่าไม่ชินเลยครับแป๊บเดียวปิดดีลได้ here we go เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเลนี่โยโรนะครับย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตรวจร่างกายผ่านบินมาอังกฤษปุ๊บตรวจร่างกายผ่านปั๊บ here we go ปุ๊บ48 ชั่วโมงไม่มีอีกแล้วครับต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องใหม่ที่แฟนผีตื่นตะลึงแล้วก็โต๊ะกระจายกันหมดนะครับโอ้โหเป็นไปได้ด้วยเหรอกับการดีลนักเตะแบบรวดเร็วขนาดนี้เป็นข่าวในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันแล้วได้ตัว confirm มาร่วมทีมเลยครับเมื่อคืนเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ here we go กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าเรื่องดีลของเลนี่โยโรนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยไปจบลงที่กี่บาทแบบไหนอย่างไรนะครับต้องบอกว่าการซื้อขายในยุคของกลุ่มทุน Ineos เนี่ยมา ซื้อได้แล้วก็ขายเป็นด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าเรื่องนี้เล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็โอ้โหวันนี้มีเรื่องเล่าเยอะนะครับแล้วก็มีเรื่องของเลนี่โยโรนะครับว่าเขาเป็นใครครับเขามาจากไหนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ สรุปเส้นทางของเลนี่โยโรให้ฟังนะครับว่าฟอร์มเป็นยังไงบ้างเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับทำไมแมนยูถึงไปเอามา นะครับอ่ะมาคุยกันนะครับคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะอย่าลืมสั่นกระดิ่งอย่าลืมกด subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่คุณผู้ชมนั้นรับชม Fluke Family อยู่ณขณะนี้นะครับฝากด้วยนะครับ มาครับทุกท่านครับมาคุยกันครับเรื่องของดีลของเลนี่โยโรนะครับต้องบอกว่า เมื่อวานนี้นะครับผมอัพลงในเพจ Facebook ของ Fluke Family ก็ยังไม่มั่นใจนะครับก็ยังโอ้โหต้องบอกว่ายังต้องรอกันว่าจะได้หรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะโดนปาดหน้าหรือไม่นะครับเพราะว่าเป็นดีลที่สู้กับเรอัลมาดริดนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยแมนยูก็ได้ตัวมานะครับเพราะจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าจะบอกว่าปาดหน้าก็ไม่เชิงก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะมาดริดไม่ได้ยินดีจะจ่ายในจำนวนเงินที่เท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายอะไรประมาณนั้นแหละนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าโยโรนั้นอยากจะไปอยู่กับมาดริดมากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วในการยื่นซื้อเนี่ยฝั่งแมนยูจ่ายเงินมากกว่านะครับสุดท้ายนักเตะก็มาสโมสรแล้วก็มีการพูดคุยนะครับเรื่องของรายละเอียดต่างๆพูดถึงโปรเจกต์ต่างๆก็โน้มน้าวกันแหละนะครับว่าคุณมาอยู่กับเราแล้วมันจะกลายเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็สุดท้ายก็ confirm here we go ในการได้เลนี่โยโรมาร่วมทีมหลังจากนี้ก็รอเพียงแค่สโมสรนั้นปล่อยภาพแถลงนะครับปล่อยภาพอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองไม่น่าจะมีปัญหาเชื่อว่าวัน2วันตอนนี้ก็ปล่อยให้ฝ่ายมีเดียเขาทำงานไปก่อนเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปเขาจะนั่นจะนี่ก็วัน2วันก็น่าจะได้เห็นกันคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของ สตุ้งสตางค์เรื่องของการจ่ายเงินนะครับ เรื่องของการจ่ายเงินอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวหลายคนเลยครับคุณผู้ชมครับฟาบริโซโรมาโนนะครับฟลอเรนพลัตเทนเบิร์กลอรี่วิทเวลเดวิดออนสตีนนะครับรวมทั้งผู้สื่อข่าวฝรั่งเศสอย่างนาบิลชิเลตนะครับเดี๋ยวผมสรุปรวมกันแบบนี้นะครับ คือตอนนี้แมนยูคว้าตัวเลนี่โยโรมาจากลีลนะครับเซ็นสัญญากัน 5 ปีบวกออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีนะครับแล้วก็จะมีโบนัสเรื่องของจำนวนการเล่นจำนวนนัดต่างๆนะครับ สรุปแล้วคุณผู้ชมครับแพ็กเกจในการดึงตัวเลนี่โยโรเข้ามาร่วมทีมเนี่ยจะอยู่ที่ทั้งหมดราวๆ70 ล้านยูโรนะครับราวๆ70 ล้านยูโรครับซึ่งก็จะแบ่งเป็นเรื่องของ add-on นะครับบางสื่ออาจจะพูดไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่แต่ว่าเอาเฉลี่ยก็แล้วกันนะครับอย่างฟลอเรียนพลัตเทนเบิร์กเนี่ยเขาบอกว่าในแพ็กเกจ70 ล้านยูโรเนี่ยแบ่งเป็นเงินต้นเนี่ย50 ล้านยูโรนะครับแล้วก็ add-on เป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะครับหลายยุบยิบยุบยิบเนี่ยอีกประมาณสัก 20 ล้านยูโรโดยจะแบ่งจ่ายกันทั้งหมด 3 งวดค่าเหนื่อยของยูโรอยู่ที่ราวๆสัก 7 ล้านยูโรต่อปีพร้อมกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆเนี่ยอีกประมาณ 2 ล้านยูโรต่อปีฟากของวิทเวลกับออนสตีนเขาบอกว่าค่าตัวของยูโรเนี่ยจะอยู่ที่ราว 62 ล้านยูโรบวกกับ add-on อีก 8 ล้านยูโรสรุปสุดท้ายก็คือว่าแพ็คทั้งหมดนี้นะครับเป็นการจ่ายกันที่ราวๆ70 ล้านยูโรนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ก็จะว่าแพง ก็แพงอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงนะครับจะว่าแพงก็แพงสำหรับเด็ก 18 ที่อายุกำลังจะเต็ม 19 ปีในช่วงเดือน พฤศจิกายนนี้นะครับจะว่าแพงก็แพงนะครับ จะว่าถูกก็ถูกกว่าที่แมนยูเคยไปทุ่มซื้อตัวผู้เล่นที่เคยเป็นข่าวแล้วจะเอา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 ให้ได้แบบนี้ก็ถือว่าก็ถูกกว่าความเป็นแมนยูที่เคยทำมานะครับก็ถือว่า ก็เป็นการซื้อขายในยุคใหม่ที่แฟนๆได้ happy นะครับแฟนๆได้ เฮ้ยซื้อก็ได้ขายก็เป็นไว้ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าสู่กันฟังว่าไอ้คำว่าซื้อก็ได้ขายก็เป็นเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรื่องของ เลนี่โยโรก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องของการซื้อขายเดี๋ยวคราวนี้ก็คงรอเพียงแค่การประกาศและก็การแถลงอย่างเป็นทางการจากสโมสรเท่านั้นเองนะครับคราวนี้มาที่เรื่องคำถามว่า เลนี่โยโรเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอย่างไรเดี๋ยวผมเล่าสู่กันฟังซะหน่อยนะครับเลนี่โยโรเนี่ย ปีนี้ตอนนี้อายุ 18 เดี๋ยวพฤศจิกาเนี่ยเขาจะอายุ 19 ปีเต็มนะครับย้ายมาจากสโมสรลิวเป็นเด็กเกิดปี 2005 ครับเด็กเกิดปี 2005 นะครับเล่นตำแหน่งไหนเล่นเซนเตอร์ตัวฝั่งขวาครับคุณผู้ชมเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาก็เชื่อว่าการอันนี้คิดเองนะ ก็เชื่อว่าการที่แมนยูไปดึงโยโรมาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นการเอามาประกบคู่ให้มันเข้า gap กันระหว่างเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแล้วเล่นเท้าซ้ายอย่างลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฝั่งขวาคือเลนี่โยโรนะครับเล่นเท้าขวานะครับเป็นพวกเล่นกับบอลได้ดีอ่านทางบอลได้สวยนะครับสำหรับเลนี่โยโรนะครับ เจ้าตัว ขยับขึ้นเป็นกลางรับได้นะครับบางครั้งนะครับก็จะได้เห็นกับทีมชาติฝรั่งเศสในชุดเยาวชนนะครับ โยโรเป็นใครเขาเป็นเด็กปั้นของลิวครับก็ลิวเนี่ยเป็นปั้นเขาขึ้นมาแล้วก็เมื่อปี 2022 เขาได้รับโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตอนนั้นอายุแค่ 16 นะครับแล้วก็ได้ลงสนามกับทีมชุดใหญ่ในช่วงปลายฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ในช่วงนัดรองสุดท้ายราวๆนี้นะครับในเกมที่ทีมนั้นบุกไปเยือนนีสวันนั้นได้ลงสนามเป็นตัวสำรองนะครับ จากนั้นก็เป็นเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิวนะครับที่ได้รับโอกาสลงสนามนะครับ ติดทีมชาติฝรั่งเศสในชุดเยาวชนมาชุด U18 U19 U21 นะครับติดชุดปรีโอลิมปิก ในชุด U23 นี่นะฮะของที่อองลีด้วยแต่ทว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้เล่นโอลิมปิกเกมส์ที่ปารีสนะครับไม่มีชื่อลุยในโอลิมปิกเกมส์นะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าเป็นฤดูกาลสร้างชื่อแล้วก็เป็นฤดูกาลที่เด็กหนุ่มคนนี้พีคเลยครับเพราะว่าได้รับโอกาสจากเปโลฟอนเซกามากครับเปโลฟอนเซกาเนี่ยตอนนี้ไปคุมเอซีมิลานนะครับแต่ซีซั่นที่แล้วเขาคุมลิวนะครับ ฟอนเซกาให้โอกาสเด็กหนุ่มวัย18 คนนี้เยอะมากนะครับลงสนามไปเกิน 40 เกมรวมทุกรายการนะครับในลีกเอิงเนี่ยเล่นไป 32 นัดยิงไป 2 ประตูแล้วก็ได้เล่นในฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับ หลักๆก็จะจับคู่กับพี่ๆนะครับก็จะยืนกับเซนเตอร์บราซิลอย่างอเล็กซานโดรนะครับมียืนกับโบฟาเดเดียกิเต้แล้วก็เคยยืนกับซามูเอลอุมติตี้ด้วยนะครับแต่หลักๆจะยืนกับเซนเตอร์บราซิลนะครับซึ่งเจ้าตัวถือว่าผลงานไม่เลวนะครับจังหวะการอ่านทางบอลการดักบอลการออกบอลบอลสั้นแล้วก็บอลยาวมีด้วยนะครับ ในโลกออนไลน์จะมีการถกเถียงกันอยู่เหมือนกันนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวว่าเอ๊ะระหว่างเลนี่โยโรกับจารัดแบรนเวดใครดีกว่ากันนะครับ เท่าที่ผมเคยพากเคยบรรยายจารัดแบรนเวดแต่ก็ต้องพูดตามตรงว่าผมเองไม่เคยบรรยายเกมของลิวนะครับแล้วก็ไม่เคยดูสดเจ้าหนูโยโรเล่นเต็มตานะได้เพียงแค่ไปหาจังหวะดูย้อนหลังดูเปรียบเทียบโดยความรู้สึกนะ สิ่งที่จารัดแบรนเวดดีกว่า คือการวางบอลยาวครับ สิ่งที่แบรนเวดดีกว่าคือการวางบอลยาวแต่ที่เหลือ ไม่ใช่ว่าเห่อของใหม่นะแต่ว่าเอาแบบพูดแบบกลางๆเลยผมว่าโยโรดีกว่าในแทบจะทุกๆหัวข้อ และอีกหัวข้อหนึ่งที่โยโรอาจจะยังสู้แบรนเวดไม่ได้ก็คือว่าประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกแหละอ่ะสองหัวข้อที่แบรนเวดดีกว่าคือการวางบอลยาวแล้วก็ประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกแต่ที่เหลือในทุกๆหัวข้อด้านอื่นผมว่าโยโรเหนือกว่าแบรนเวดนะครับอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่มาฝากกันนะครับของเรื่องของโยโรโอ้ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ โยโรเด็กเยาวชนทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นใครบ้างมาติสเตลของบาเยิร์นนะครับเกเฟนตูรามของยูเวนตุส ไซอีเมรี่ของเปเอเชนะครับบรัดดี้บาโกล่าของเปเอเชนะครับราวๆนี้นะครับก็เป็นรุ่นเดียวกันเด็กรุ่นดาวคราวเดียวกันนะครับที่ต้องบอกว่าอาจจะกลายเป็นตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสในอนาคตเด็กเจนใหม่เด็กระเบิดชุดใหม่รุ่นใหม่ของทีมชาติฝรั่งเศสในอนาคตต่อไปนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับการเสริมเกมรับแล้วนะครับคราวนี้ เมื่อเสริมเกมรับได้โยโรมาแล้วเนี่ย เดลิกยังเอาอยู่เปล่านะครับคือถ้าอ้างอิงจากเนื้อข่าวฟาบิโซโรมาโน่เขาบอกว่า เรื่องของมาไทเดลิกเนี่ยแมนยูยังไม่ได้ทิ้งนะในดีลของเดลิกยังไม่ได้ทิ้งนะครับยังไม่ใช่ว่าได้โยโรมาแล้วเนี่ยจะไม่เอาแล้วไม่เอาเดลิกแล้วนะครับ แมนยูยังเอาเพราะว่าความสำคัญคือแมนยูก็ยังต้องการเซนเตอร์ใหม่2คนแหละได้โยโรมา1เดลิกก็อยู่ในข่ายแล้วก็แบรนด์เวดก็อย่าเพิ่งไปทิ้งนะเพียงแต่ว่าค่าตัวเนี่ยแบรนด์เวดอาจจะค่อนข้างแพงนะครับ โรมาโน่บอกว่าคือถ้าจะไปเอาเดลิกแมนยูอาจจะต้องปล่อยเซนเตอร์ออก1คนซึ่งที่อยู่ในข่ายอาจจะเป็นลินเดเลฟรวมถึงแม็กควาย2คนนี้ถ้าปล่อยออกได้แมนยูก็จะมีงบประมาณนะครับหรือว่ามีสล็อตว่างหนึ่งที่เพื่อที่จะได้ไปเสริม มาไทเดลิกเข้ามาอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับนี่คือการ สลับเก้าอี้ดนตรีนะครับที่ผมพูดถึงในคลิปนี้นะครับอันนี้คือขาเข้าเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับฟังแล้วมันอิ่มเอมใจเนาะนะครับฟังแล้วมัน เรียกว่าอะไรดีมันไม่เคยเห็นมานานแล้วนะครับกับตลาดซื้อขายแต่ก็ต้องว่าตามตรงแหละตลาดซื้อขายตลาดเนี้ยซัมเมอร์เนี้ยของพรีเมียร์ลีกเนี่ยของแมนยูอ่ะมีข่าวให้ได้ตามกันแบบ ใจฟูกันทุกคนสำหรับแฟนผีแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ใจฟูเพราะว่าตลาดมันที่ต้องเสริมกันขนาดนี้เพราะทีมมันไม่ดีนะครับเพราะทีมมันไม่ดีทีมมันถึงเวลาต้องเสริมแล้วนะครับทีมอื่นๆที่เขาไม่ได้เสริมไม่ได้อะไรคือทีมเขานิ่งแล้วเขาไม่ต้องมาเสริมอะไรกันมากมายขนาดนี้แต่คือซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่แมนยูต้องขยับแมนยูต้องเสริมมันก็เลยเห็นข่าวได้ตามกันแบบรายวันราวๆนี้แหละนะครับมันเป็นธรรมชาติของฟุตบอลนะครับคราวนี้ เรื่องของขาเข้ามาแล้วขาออกบ้างนะครับอ่ะก็ส่งต่อแล้วก็ bye bye เมสันกรีนวูดกันนะครับหลังนี้ใครอยากตามกรีนวูดก็ไปตามกันต่อในลีกเอิงฝรั่งเศสเพราะว่าเจ้าตัวก็บรรลุข้อตกลงนะครับในการย้ายไปอยู่กับโอลิมปิกมักเซ ค่าตัวเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ราวสัก30ล้านยูโรรวมออปชั่นนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขในการที่แมนยูนั้นจะได้รับส่วนแบ่งในการขายของมักเซถ้าขายกรีนวูดในอนาคตในแมนยูจะได้ 50% ซึ่งเดี๋ยวผมขยายความต่อนะครับว่า 50% ที่แมนยูได้เนี่ยคืออะไรนะครับ 50% เนี้ย ของการขายกรีนวูดของมักเซถ้าขายต่อไม่ใช่ว่าสมมุติว่า มักเซขายต่อ50ล้านแล้วแมนยูจะได้25ล้าน 50% ไม่ใช่นะครับแต่เป็น 50% จากกำไรที่มักเซทำได้ หมายความว่า อย่างกรณีเนี้ยสมมุติว่า มักเซไปขาย ไปขายกรีนวูด50 ล้านปอนด์ในอนาคตนะครับเทียบกับเงินต้นที่มักเซไปซื้อมาจากแมนยูเนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก26ล้าน6แสนปอนด์ใช่ไหม แล้วปรากฏว่ามักเซไปขายต่อได้50ล้านปอนด์ก็เท่ากับว่ามักเซเนี่ยจะได้กำไรอยู่ที่ราว 23.4 ล้านปอนด์ก็ต้องมาแบ่งครึ่งกันกับแมนยูก็เท่ากับว่าแบ่งกันไปทีมละ 11.7 ล้านปอนด์ราวๆนี้คือ 50% ในที่นี้คือเป็น 50% จากกำไรที่มักเซนั้นเอาไปขายต่อนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องของดีลของเมสันกรีนวูดนะครับหลังนี้ก็อาจจะได้เผื่อใจตามดูมักเซบ้างแต่ผมก็เป็นคนนึงก็คงจะไปตามดูฟอร์มของกรีนวูดซะหน่อยแม้ว่ามันจะเป็นการขายขาดกันไปแล้วก็ตามนะครับ พูดถึงคลิปนี้พูดถึงเรื่องของตลาดซื้อขายครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากหยิบยกมาพูดคุยกันต่อเนื่องก็คือว่า แมนยูในยุคใหม่ยุคของกลุ่มทุนอินีออสยุคของเซอร์จิมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยุคซื้อได้ขายเป็น ซื้อได้ขายเป็นคืออะไรฟังซะหน่อยครับคุณผู้ชมครับฟังก็ซื้อได้เนี่ยเราเห็นเซิร์กเซ่เราเห็นโยโรไปแล้วเนาะ มาดูขายเป็นซะหน่อย แล้วฟังจำนวนเงินด้วยนะทุกคนนะครับ อย่างดีลล่าสุดเมสันกรีนวูด ขายไปให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ30 ล้านนะครับ30 ล้านยูโรนะครับซึ่ง มาพร้อมกับส่วนแบ่งในการขายต่อในอนาคตอีก 50% อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี้ วิลลี่คัมวาร่าขายไปให้กับเบียเรียลเนี่ย 9.9 ล้านยูโรพร้อมกับเงื่อนไขในการซื้อคืนใน 3 ปีรวมถึงส่วนแบ่งในการขายในอนาคตก็ยังมีหย่อนไว้ด้วยนะครับอัลวาโร ฟาร์นันเดสไปเบนฟิก้าครับ 6 บวกกับอีก 3 ล้านยูโรพร้อมกับเงื่อนไขในการซื้อคืนรวมถึงส่วนแบ่งในการขายในอนาคตครับ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปจีโรนาครับ 500,000 ยูโรและมีโอกาสขยับไปถึงสูงสุดคือ 20 ล้านยูโรตามเงื่อนไขก็คือหย่อนเงื่อนไขต่างๆไว้ถ้าไปถึงเท่านี้ก็จะมีจำนวนนี้ที่แมนยูนั้นจะต้องได้เพิ่มเติม รวมถึงราฟาเอล วารานแล้วก็อองโตนี่มักซิยาลนะครับที่หมดสัญญาซึ่ง2คนนี้เซฟค่าเหนื่อยได้ถึง21ล้านยูโรต่อปีนั่นเองนะครับก็ เรียกว่าเป็นการรื้อระบบหลังบ้านกันขึ้นมาใหม่นะครับก็ทำให้เรื่องของการซื้อขายนั้นเป็นธรรมกับสโมสรมากขึ้นไม่ถูกโกงราคานะครับแล้วก็ขายนักเตะได้สตุ้งสตางค์แบบพอที่จะเป็นไปได้นะครับก็เป็นการร้างอะไรที่มันเป็นระบบเก่าๆที่มันแล้วมันทำออกมาไม่ค่อยดีนะครับ ก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากนี้ก็ตามดูกันนะครับก็คงน่าจะได้เป็นซีซั่นที่เราได้ตามแมนยูแบบหวังว่าจะมีความสุขนะผมก็จะพูดเหมือนเดิมว่าขอ10เกมแรกออกสตาร์ทแบบสวยๆไม่ได้หวังต้องมาชนะรวดต้องอะไรมากมายแต่ขอเล่นให้มันมีเกมสวยๆมีหลังบ้านดีๆมาแล้วเนี่ยเพราะ10เกมแรกมันไม่ถึงขั้นว่าทรมานหนักหนาสาหัสสากรรจ์มากมายนักมีเกมแดงเดือดแต่ก็อย่างน้อยๆก็เล่นในบ้านนะมันยังไม่มีแบบทรมานทรกรรมขนาดที่จะต้องมาบู๊กับแมนซิตี้อะไรเหล่านี้นู่นมันช่วงปลายปีนู่นนะครับก็ยังไม่ถึงขั้นว่าทรมานใจมากดังนั้นขอออกสตาร์ทสวยๆก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีถ้าทำได้นะครับ คุณผู้ชมครับเห็นตลาดซื้อขายของแมนยูขนาดนี้นะครับเห็นฟอร์มแมนยูขนาดนี้นะครับทุกท่านครับก็ ใครสนใจ ไปดูแมนยูด้วยกันนะครับ ไปดูเกมพรีเมียร์ลีกเกมแดงเดือดด้วยกัน Fluke Family จัดทริปไปดูเกมแดงเดือดนะครับ ตอนนี้เหลือ 10 ที่นั่งสุดท้ายครับทุกคนครับ 31 สิงหาคมถึง 7 กันยายนนะครับ ไปดูเกมที่แมนยูนั้นเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลซีซั่นที่น่าตื่นเต้นครับ คุณผู้ชมครับโจซัวเซ็กเซ่มานะครับ ได้เลดี้โยโรมาลิซันโดรมาร์ติเนสก็แข็งแกร่งกลับมาจากเกมทีมชาตินะครับฮอยลุนบรูโน่อาเลฮันโดรกานาโชคอบบี้เมนูแหมตัวรับเป็นจะบอกตัวรับไม่เชิงกองกลางที่ฟอร์มดีมาจากทีมชาติอังกฤษเราดูกันสักหน่อยคุณผู้ชมครับซีซั่นนี้เราจะได้มีหวังกับเขาหรือเปล่านะครับใครสนใจเรียนเชิญเลยนะครับ31 สิงหาคมถึง 7 กันยายนนะครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้ 155,000 บาท 155,000 บาทนะครับที่นั่งนี้นั่งกันแนวตามแนวนอน long lower แบบนี้นะครับดังนั้นได้เห็นเกมแบบแจ่มๆแน่นอนนะครับนอกจาก ไปดูบอลกันแล้วนะครับ <coughs> เราจะมีไปเที่ยวที่ขึ้นเหนือ ที่เอดินบะระคาสเซิลด้วยนะครับฝั่งของสกอตด้านบนด้วยนะครับไปโซนเฮนส์นะครับไป stadium tour โอลด์แทรฟฟอร์ดไปเมกาสโตร์ไปช้อปปิ้งไปซื้อของซีซั่นใหม่อันนี้ของผมเป็น เสื้อเรโทรนะใครไปด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวพาไปร้าน Classic Shirt นะครับเสื้อบอลที่แมนเชสเตอร์ใครไปก็ต้องไปแวะฮะไปมีตังค์เท่าไหร่ก็ต้องกำเงินไปช็อปอะนะครับไปซื้อเสื้อของแท้ของจริงนะครับยุคเรโทรยุค 90 ยุค 2000 ตัวนี้ผมก็ซื้อกลับมาจากแมนเชสเตอร์นะครับใครที่มีความฝันในวัยเด็กนะครับใครที่ช่วงเด็กโอ้โหตอนเด็กเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มีเสื้อแบบนี้นะครับมาตอนพอโตแล้วเนี่ยมาตามฝันไปด้วยกันเดี๋ยวพาไปซื้อเดี๋ยวจูงมือพาไปซื้อเลยนะครับ ค่าทัวร์ค่าทริป 155,000 บาทนะครับท่านใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่ 065 158 5165 นะครับ 065 158 5165 นะครับหรือว่า add ไลน์ ID มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับที่ Y1Y111 ครับ Y1Y111 นะครับมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมฟลุ๊คธีรยุทธ์นะครับพี่ชัยสรุวิทูวินิตนะครับแล้วก็บริษัท BC Journey พร้อมดูแลคุณผู้ชมอยู่นะครับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการขนส่งต่างๆเรื่องของโรงแรมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับรับรองว่ามีความสุข happy รอเพียงแค่ลงมาพระอาทิตย์ตกเมื่อไหร่มาปาร์ตี้ด้วยกันนะครับมา hang out ด้วยกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ